อ่ะพี่สุประชัยฮะ เดี๋ยวเราเปิด หัวข่าวเช้าวันนี้เนี่ยไปดูกรณีของ Master Style หรือว่าหุ้น Master กันก่อน ก็ถือว่าในแง่ของดอกผลนะจากการทำดีล
ครับ
เอ็ม แอนด์ เอ
อือหือ
ในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเริ่มส่งอานิสงส์นะฮะมาถึงตัวผลประกอบการในภาพรวม ก็นับตั้งแต่ไตรมาสหนึ่งของปีนี้เป็นต้นไปเลย
ครับ
ขณะนี้ปิดงวดลงไปแล้วก็รอการแจ้งงบการเงินนะครับอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง
อือหือ
ทางด้านคุณลภัสรดาเลิศพานุโรจน์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ Master Style นะครับก็ได้เปิดเผยถึงภาพรวมผลการงานในช่วงไตรมาสหนึ่งอันนี้เป็นแนวโน้มแล้วก็คาดการณ์นะครับ
ครับ
ว่าจะสามารถเติบโตได้ดีตามเป้าหมายที่วางไว้ ซึ่งสวนทางกับสภาวะปกตินะครับซึ่งโดยปกติแล้วในช่วงไตรมาสหนึ่งถึงสองของทุกปีนั้นจะถือเป็นช่วง low season
อือหือ
ของกิจการ ทั้งนี้จะมีการประชุมคณะกรรมการบริษัทเพื่ออนุมัติผลการดำเนินงานงวดไตรมาสหนึ่งและประกาศงบได้ในช่วงสัปดาห์ที่สองของเดือนพฤษภาคม
อืม
อันนี้ก็อยู่ในกรอบใกล้ๆ deadline
อ่าอ่าใช่ครับ
ใช่ไหมฮะเพราะว่า deadline คือช่วงกลางเดือนพฤษภาคม
อ่าใช่นะครับนะแล้วก็อันนี้คือไตรมาสแรกนะครับแล้วก็ไตรมาสสองนะครับมีการส่งสัญญาณว่าผลการดำเนินงานเนี่ยยังคงเดินหน้าขยายธุรกิจตามแผนที่วางไว้ในในทุกสาขาด้วยกันนะครับขณะเดียวกันนะครับตอนนี้อยู่ระหว่างการศึกษาและพิจารณาการเข้าไปร่วมลงทุนนะครับหรือว่า เอ็ม แอนด์ พี ในธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องอีกหลายรายด้วยกันนะครับโดยคาดว่าจะสามารถปิดดีลได้อย่างน้อยหนึ่งดีลนะฮะภายในไตรมาสสองของปีนี้นะครับส่วนไตรมาสสามไตรมาสสี่ของทุกๆปีซึ่งก็จะเป็นช่วงของ High Season ของธุรกิจนะครับก็คาดว่าจะมีผลการดำเนินงานที่กลับมาเติบโตได้อีกครั้งหนึ่งฮะตามผู้ใช้บริการที่เข้ามาให้มาใช้บริการที่เพิ่มขึ้นและก็มั่นใจว่ารายได้รวมทั้งปีของปีนี้นะครับก็จะเติบโตตามเป้าหมายที่วางไว้คือโต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาที่เขามีรายได้รวมอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ล้านบาทนั่นเองนะครับ
ก็ไตรมาสสามแล้วก็สี่ถือว่าเป็นช่วง High Season ของธุรกิจนะครับที่จะมีผู้ใช้บริการเพิ่มมากขึ้น
ครับ อือหือ
ก็ตั้งเป้ารายได้เติบโตนะประมาณ
ครับ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้เทียบกับทั้งปี
อือหือ
หกหก
ครับ
ทางบริษัทหลักทรัพย์ดาโอประเทศไทยนะครับก็คาดการณ์กำไรสุทธิช่วงไตรมาสหนึ่งของ Master จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสาม ล้านบาทหรือเติบโตขึ้นมาราว ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับไตรมาสหนึ่งของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยเป็นผลมาจากรายได้รวมนะครับที่ปรับตัวสูงขึ้นตามการขยายจำนวนห้องผ่าตัดและการขยายฐานลูกค้า ขณะที่อัตรากำไรขั้นต้นก็มีการขยายตัวนะครับโดยเป็นผลมาจากตัว utilization rate ที่ปรับตัวสูงขึ้นรวมทั้งยังมีรายได้จากการรับรู้ส่วนแบ่งกำไรจากการเข้าไปลงทุน ใน Deal เอ็ม แอนด์ เอ อีกหลายส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็น Win Clinic ดอกเตอร์เชน รัตตินัน ซึ่งก็จะมีการบันทึกเข้ามาในช่วงไตรมาสหนึ่งนี้จำนวน สิบสอง ล้านบาทครับ โดยดาโอประเทศไทยกำหนดคำแนะนำซื้อหุ้น MASTER แต่มีการปรับราคาเป้าหมายลงนะครับ จากเดิม เก้าสิบเก้า บาทมาเป็น แปดสิบหก บาท
อือฮึ
โดยเป็นผลมาจากการเกิด dilution effect นะฮะของหุ้นปันผล
อืม
ที่มีเพิ่มขึ้นมาประมาณ สามสิบเจ็ดจุดเจ็ด ล้านหุ้น
อืม
คือในเชิงปัจจัยพื้นฐานเนี่ยไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลง
ครับ
นะครับ แต่ต้องมีการปรับลดราคาเป้าหมายลงเนื่องจาก
อือฮึ อือฮึ
ก่อนหน้านี้ MASTER เองก็มีการแจกหุ้นปันผล
อาใช่
นั่นก็หมายถึงว่ามีจำนวนหุ้นที่เพิ่มมากขึ้น
อาใช่
จำนวนหุ้นที่เพิ่มมากขึ้นนั่นหมายถึงตัวหารกำไร
ครับ อือฮึ
นะครับที่มากขึ้นแล้วก็จะส่งผลทำให้ตัว อี พี เอส นั้นขยับปรับตัวลดลงได้ในช่วงสั้น
ครับ
นะครับ ดังนั้นจึงเป็นที่มาของการปรับลดราคาเป้าหมายลงแต่ยังคงเป็นคำแนะนำซื้อครับ
อืมนะครับอันนี้สำหรับหุ้น MASTER นะฮะถ้าดูในช่วงที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่ามีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจครับในเชิงของเอ่อราคาหุ้นเนี่ยก็ถือว่าอาจจะหลังจากที่ย่อตัวลงมาจาก เจ็ดสิบห้า บาท แล้วก็ลงมาลึกถึงประมาณสัก หกสิบสาม บาทในช่วง สอง วันทำการที่ผ่านมาเริ่มมีการปรับตัวขึ้นมาอีกครั้งนะสำหรับ MASTER เพราะฉะนั้นก็น่าสนใจว่าไอ้การปรับตัวขึ้นมาเนี้ยมาตอบรับกับงบไตรมาสแรกที่กำลังจะออกมาหรือเปล่า
อืม
เพราะเนื่องจากว่าทางผู้บริหารส่งสัญญาณว่ามันสวนกับปกติเนี่ยไตรมาสแรกจะเป็น low season ของ MASTER แต่ปีนี้ดูเหมือนจะตัวเลขออกมามันจะโตสวนนั่นเองนะครับ